สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้ดิฉันพาทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมสวนทุเรียนที่อยู่ตรงสามแยกประแสนะคะ ก็วันนี้พามาดูทุเรียนสาว ซึ่งวันนี้เรากำลังตัดทุเรียนกันอยู่นะคะ ก็มาดูบรรยากาศพามาเที่ยวนะคะ หรือว่าทุเรียนสาวเขาปลูก 5 ปีเนี่ยเอ้ย4 ปีเนี่ยเอาลูกปีแรกเป็นยังไง สภาพต้นหรือว่าสภาพลูกเป็นยังไง ก็วันนี้พาทุกท่านเข้ามาชมนะคะค่ะลองตามดิฉันมานะคะ เข้ามาชมสวนทุเรียนสาวนะคะ วันนี้เราจะทำการตัดทุเรียนกันที่ตรงเขาเรียกว่าอะไรนะ เนินสมบูรณ์นะคะ ตรงเลยสามแยกประแสมานะคะแปลงนี้เป็นทุเรียนสาวค่ะมีลูกปีแรกนะคะ ซึ่งอายุยังไม่ครบ 4 ปี ซึ่งตอนตัดเนี่ยตอนนี้ก็ครบ 4 ปีแล้วนะคะค่ะ วันนี้เราลองมาดูกันนะคะวันฝนตกด้วยนะคะ พาทุกท่านเข้ามาชมก่อนที่เขาจะตัดกัน แต่ต้นนี้ก็จะตัดได้เป็นบางลูกนะคะยังไม่แก่จริงนะคะ อีกสักอาทิตย์หนึ่งก็จะตัดแล้วก็ลงได้ทั้งหมด ก็จะเราเน้นในเรื่องของคุณภาพอะนะคะพาทุกท่านมาดูหน่อยค่ะ ว่าลูกทุเรียนที่กำลังจะตัดได้แล้วเป็นยังไงบ้างนี่ค่ะค่ะนะคะ ต้นนี้ก็จะประมาณดูคร่าวๆก็จะประมาณ 20 นิดๆนะคะเราลองถอยออกมาดูทรงพุ่มต้นเขาหน่อยเนาะว่าถึงวันตัดแล้วเนี่ยทุเรียนเขาต้นใหญ่แค่ไหนลองมาดูหน่อย นี่เลยค่ะ ถอยออกมาดูนอกทรงพุ่มนะคะ วันนี้เราทำการตัดทุเรียนเก็บบรรยากาศมาฝากทุกท่านค่ะ แถวชุมนุมสูงแถวเนินสมบูรณ์นะคะ ในสวนของทุเรียนสาวเอาลูกปีแรกนะคะ แล้ววันนี้เรากำลังตัดทุเรียนกันอยู่นะคะ แต่ต้นที่ทุกท่านเห็นนี่ยังเป็นรุ่น2อยู่ค่ะ วันนี้ยังตัดไม่ได้นะคะ แต่ก็ให้ดูรูปทรงนะคะ ดูความดกแล้วก็ดูขนาดต้นนะคะนี่เลยนะคะ เราอยู่สวนแถวเนินสมบูรณ์ค่ะนะคะ ต้นนี้ก็จะประมาณสัก 30 ลูกได้เดี๋ยวให้ดูก่อนแต่วันนี้ต้นนี้ยังตัดไม่ได้ค่ะ เราลองมาดูต้นที่เขาตัดกันนะจ้ะพาทุกท่านมาเที่ยวต้นที่ได้ผลผลิตแล้วปีของวันนี้นะคะสวัสดีค่ะวันนี้พาทุกท่านมาเที่ยวนะคะ แถวชุมนุมสูงแถวเนินสมบูรณ์นะคะ ในสวนของทุเรียนสาวเอาลูกปีแรกนะคะ แล้ววันนี้เรากำลังตัดทุเรียนกันอยู่นะคะ แต่ต้นที่ทุกท่านเห็นนี่ยังเป็นรุ่น2อยู่ค่ะ วันนี้ยังตัดไม่ได้นะคะ แต่ก็ให้ดูรูปทรงนะคะ ดูความดกแล้วก็ดูขนาดต้นนะคะนี่เลยนะคะ เราอยู่สวนแถวเนินสมบูรณ์ค่ะนะคะ ต้นนี้ก็จะประมาณสัก 30 ลูกได้ เดี๋ยวให้ดูก่อนแต่วันนี้ต้นนี้ยังตัดไม่ได้ค่ะเราลองมาดูต้นที่เขาตัดกันนะจ้ะพาทุกท่านมาเที่ยวต้นที่ได้ผลผลิตแล้วปีของวันนี้นะคะ
ไปเลย
แดดเริ่มมาแล้วแต่ไม่บังเอิญมาไม่ทันตัดเสร็จแล้วแดดถึงมา
ไปเลย
ลองเปิดดูดิเหียมันเคาะไม่ลงนี่อีก
ได้ลูก
ลองเปิดดูได้เปิดเนื้อดูได้ เราจะได้มั่นใจ
กูเด่น
เฮียกี้ดิ
ยังแน่นอยู่เนื้อยังแน่นอยู่ เป็นไงหนูเข้าไหมเข้าสีไหม
ยัง
มาถึง9 โมง
มันเข้าไปลง
ตกแล้ว
เข้าไปลง
ถ้าเคาะไม่ลงก็อย่าเพิ่งฝืน
เปิดไปเลยเปิดไปเลยไม่ต้องแอบ ไม่ต้องแอบ
ต้องมือเหียมคง
หวานนะบอกเลยหวาน
หวาน
ขาวหวานเลย
เฮ้ยมันหวานจริงเหียชิมแต่แป้งยังไม่
ค่ะวันนี้ก็พาทุกท่านเข้ามาดูทุเรียนสาวกันนะคะสวนโจ้ที่เคยถ่ายทำมาให้ดูวันนี้เราเพิ่งจะตัดทุเรียนกันวันแรกเป็นหัวดอกแรก ค่ะ ค่ะแล้วก็มาดูอีกหนึ่งต้นนะคะที่เป็นทุเรียน สาวที่พูดให้ฟังนะคะอย่างต้นนี้นะคะทั้งหมดก็เนี่ยค่ะวันนี้จะตัดกันแล้ว ลองดูยอดข้างบนหน่อยสิ นี่เลยค่ะ นะคะต้นนี้ก็ประมาณ20กว่าลูกค่ะ ก็ต้นหนึ่งก็จะอยู่ประมาณลูกหนึ่งก็จะอยู่ประมาณ 3-7 โล ส่วนใหญ่นะคะ ค่ะก็ถือว่าสวยงามเข้าสีเข้าเนื้อได้ดี นะคะวันนี้ที่เราตัดกันเนี่ยนะคะก็จะอยู่ได้ใน ตัดในไซส์ของ ABC หรือเราเรียกว่าคว่ำหนามเราได้ในราคาชาวสวนนะคะได้ในราคา140 บาทของราคาวันนี้นะคะ ให้ดูรอบๆก่อนที่เขาจะตัดลงมาค่ะ ค่ะ
จะได้ลูกเดียว
ครับเอาไปได้ก็นะ
เอาไปเฉพาะเอาได้
เอาไอ้ที่เอาไปได้เท่านั้นอันไหนยังไม่ชัวร์แล้วก็เอาไว้ที่ต้นก่อน ไม่เสียหายค่ะต้นนี้ทั้งหมดก็จะประมาณอยู่ที่22 ลูกนะคะต้นเล็กๆแต่ทุเรียนเรา นะคะวันนี้เป็นวันที่ตัดกันค่ะ นี่เลยค่ะ โอ้ลูกนี้สักประมาณ6-7 โลได้มั้ง
ประมาณครับ5โล 6 โล
ประมาณ 5 โลขึ้น
ลากินต้นแล้วนะครับ
ค่ะ นี่ก็คือวันนี้นะคะที่จิตพาทุกท่านได้ เข้าไปชมนะคะ ถ่ายทำมาให้ทุกท่านได้ดู แล้วก็เก็บบรรยากาศของ คำว่าทุเรียนสาวหรือว่าทุเรียนต้นเล็กแล้วมีลูก 4 ปีเราสามารถมีลูกได้นะคะ ก็ออกมาก็ รูปทรงสวยนะคะ แล้วก็ เฉลี่ยแล้วเนี่ยนะคะ ที่สวนนี้เนี่ยก็ ต้นหนึ่ง 20 ลูกนะคะ ก็ตกประมาณในราคา 140 บาทณวันนี้เนี่ยก็ ต้นหนึ่งก็จะได้ประมาณต้นละหมื่นกว่านะคะ เพราะว่าแต่สวนนี้เนี่ยนะคะมีทั้งหมด อะไรพันกว่าต้นนะคะ ทุกท่านก็ลองบวกลบคูณหารคิดดูคร่าวๆนะคะ ก็เป็นที่น่า พอใจในราคานะในราคาทุเรียนในวันนี้นะคะ ก็ ภูมิใจแล้วก็ดีใจแทนชาวสวนด้วย วันนี้ก็ฝากผลงานนะคะ มาให้ทุกท่านได้ดู แล้วก็ฝากทุกท่านติดตามชมด้วยนะคะ แล้วก็จะเก็บภาพสวยๆเก็บบรรยากาศเรื่องราวดีๆของเรื่องทุเรียนนะคะ มาให้ทุกท่านดูแบบนี้ตลอดนะคะ ฝาก กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากทุกท่านติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ